สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่จังหวัดประจวบหัวหินนะ Sixty Town นี่เขาเป็นรีสอร์ทและเป็นร้านอาหารก็เปิดมาหกปีแล้วนะแล้วเขามีท้าเขาบอกว่าถ้าใครมากินอาหารที่นี่ซึ่งเป็น ชุดที่เขาจะจัดมาให้อะต้องกินหมดภายในสามสิบนาทีนะจะได้กินฟรี แต่ถ้ากินไม่หมดต้องจ่ายเงินนะวันนี้แม่ก็เลยมาท้า
ให้เขามาเลยป่ะ
มาท้ามาเลยมาเลยมาท้ามาเลยค่ะ ก็เลยมามาตามคำท้าเขาว่าสามสิบนาทีจะกินหมดไหม เออใหญ่จริงตามที่เราไปดูที่เขามาไลฟ์สดหรือเปล่าหรือว่าไม่ตรงปกว้า <laughs> ตรงปกค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา <laughs> ระวังชนแก้วแตกจะเธอ โอ้โหตรงปกค่ะ เท่าไหร่นะนี่ถ้ากินหมดไม่จ่ายตังค์นะพี่
ครับกินฟรีครับกิน
เท่าไหร่ถ้าถ้าไม่หมดเท่าไหร่พี่มาบอกคุณผู้ชมหน่อย
ถ้าทานทั้งหมดเอ่อหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วแต่ถ้ากินหมดภายในสามสิบนาที
ฟรีครับ
สองคนได้ไหม
สองคนได้
อุ้ยทำไมหล่องี้ว่ามึงเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าดูหูด้วยในถ่ายเขาหน่อยสิโคตรหล่อเลยหูเนี่ยแหว่งไปแล้วหรือยัง
ยังครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวจับเวลาจับเวลาค่ะคุณผู้ชม จับเวลาร้านซิกตี้ทาวอยู่ที่จังหวัดหัวประจวบคีรีขันธ์หัวหินนี่นี่เป็นรีสอร์ทและร้านอาหารซิกตี้ทาวนี่เขาเปิดมาเนี่ยคุณผู้ชมหกปีแล้วนะ โอ้ยร้อนเว้ยกู โอ้ยหกหมด แก้วมันร้อนเดี๋ยวขอจานใหม่จานนี้เลอะแล้ว จานช้อนใหม่ลูกมันเลอะแล้ว มามามาคุณผู้ชมได้เวลาซอยละ ฉันหิวมากตั้งแต่เช้าฉันเตรียมมาเลยนะฉันไม่กินข้าวเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยฉันไม่กินข้าวที่ชู่มา มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูซิ โอ้โห นี่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เนื้อใช่ไหม
มีเนื้อหนึ่งหมูหนึ่งครับแล้วก็มีไส้กรอกคัมเบอร์แลนด์สองชิ้นครับ
อ่ะแล้วนี่คืออะไร เออไส้
แล้วก็เป็น smoke บาร์บีคิวครับ
ไหนอันไหนคือ smoke barbecue
นี้
อ๋อนี่อ่ะ
อ่าแล้วก็มี fish and chips ครับแล้วก็มีหอมทอด
อ่ะ มานี่มันตั้งนี่เลยลูก
มีสเต็กไก่ไข่ดำมีเฟรนช์ฟรายและพวกผักย่างครับ
นะ
อ่า
อ่า อ่ะลองนี่เลยอันนี้ทำจากอะไร
หมูครับเป็นไส้กรอกหมูฮะ
อืม จิ้มกับอะไรสาธิตหน่อย
อ่าจะจิ้มกับซอสตัวนี้ครับ
อืม อืม
อ่าจับเวลานะครับ
เฮ้ยอร่อยชิบหายเลยมึง
<laughs> ขอบคุณครับ
อืม อืมกินเลยมึง ต้องจับเวลาแล้วก็กินฟรี อืม อร่อยอ่ะพี่ อืม สุดยอด อันนี้ไก่ใช่ไหม
ได้ครับเป็น
อืม คุณผู้ชมอกไก่ อ่ะตะกร้องเอาไป อันนี้เลยลูกอ่ะ ตะกร้องเขาเป็นอิสลามเขากินหมูไม่ได้ ถึงต้องถามกันไง แต่อันเนี้ยกินได้อันเนี้ย อันไหนเป็นเนื้อลูกไหนเนื้อ
เนื้อจะเป็นชิ้นนี้ครับ
อ๋อ
เนื้อ
แล้วนี่กินกับอันนี้เหรอลูกอันเนี้ยอันนี้คืออะไร
จะเป็นกากินกับไก่ครับกินกับไก่ที่ไข่แดง
กินกับไก่เป็นซอสนะ อืม เฮ้ยอร่อย อร่อยคุณผู้ชมอร่อยมาก อร่อยมากเอาไหนเรียบไปนะ เพราะอันอื่นหนูกินไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ย เสียเวลา ยกแม่งมาอย่างนี้เลยโอ้ยร้อน ร้อน แล้วอันนี้กินกับอะไรซี่โครงเนี่ยกินอย่างนี้เลย
กินเปล่าได้เลยครับ
อืม อืม กินหมดแม้กระทั่งผักเลยเหรอ
ใช่ครับเหลือได้แต่ซอสอย่างเดียวครับ
โอ้โหดร้ายมากเลย ไอ้หนวดทำไมมึงโหดร้ายอย่างนี้ไอ้หนวด
มีได้ไปเยอะมากเลยครับได้ไปประมาณเกือบห้าสิบหกสิบไม้แล้วครับได้ฟรี
ฮะ นะ
ใช่ครับจะติดบอร์ดอยู่ได้
อย่างนี้เรียกว่าไม้หนึ่งใช่ไหมลูก
ใช่
อืม แต่ก็ไม่เยอะนะ เอานี้เป็นผัก กินอย่างนี้เลยเหรอลูกหรือยังไง
กินยังกินเปล่าๆเลยก็ได้ครับ
เป็นเป็นเขาเรียกหอมใหญ่ทอดเฮ้ยอร่อยนะ
ใช่
แป้งอร่อยมากเลยอ่ะ อืม มาคุณผู้ชมมาลุ้นกันว่าจะกินหมดไหม อืม อืม อืมเป็นปลา อืม แล้วนี่คือปลาเหรอ
ใช่ครับเป็นฟิชแอนด์ชิพ
นี่ค่ะคุณผู้ชมมีปลา แล้วจิ้มกับอะไรอะลูก
ปลาจะเป็น จิ้มกับตัวนี้ก็ได้
หรือว่า แล้วแต่เราชอบ
ใช่
อุ้ยปลาอร่อยอะ แป้งกรอบมากอะ อืม ไม่เหม็นคาวเลยสุดยอด ปลาอร่อยมาก อืม เฟรนช์ฟรายใช้ได้เลย แล้วก็เอาสับปะรดนี่ไปไปย่างเหรอลูก
ใช่ครับจะเกี่ยว
อืม ใช้ได้อร่อยหอมมากเลยอ่ะ อืม คุณผู้ชมสับปะรดย่างอร่อยมาก ครั้งแรกในชีวิตนะไม่เคยกินสับปะรดย่างนะคุณผู้ชมแล้วส้มนี่ก็ทั้งกินละมึง
ถ้าเป็นเลมอนครับเอาไว้
แล้วทำไมมึงโหดอย่างนี้วะ
อ่าอันนี้เหลือได้ครับอันนี้เหลือได้
ว้า
เอาไว้ตัดเลี่ยน
<laughs> เออแล้วนี่ก็ต้องแดกด้วยเหรอมึง
ได้ครับต้องหมดทุกอย่าง
โอ้โหดชิบหายเลยมึง อืม ฉันเป็นคนไม่ชอบกินผักด้วย พริกนี่ก็ต้องแดก อืม อันนี้ต้องแดกมะเขือเทศ อืมอืม อืม อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าสะอาด เขาทำสะอาดมากใช้ได้เลยคุณผู้ชม อืมบรรยากาศผ่านเอาเอาซอสนี่มาอีก
ได้ครับ
อืม อร่อยอ่ะอร่อยอร่อย อร่อยมาก อืม อืม สุดยอดคุณผู้ชมสุดยอด มาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะเลยนะ เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ย เอา อืม โอ้ยอร่อยมาก อืม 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 คุ้มค่ามากคุณผู้ชมดูเนื้อเลย อืม อืม อร่อย ขนมปังเขานุ่มกรอบ อืม เขาเรียกว่าก้อนนี้นะตัดกำลังเลยคุณผู้ชม อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม ไม่น่าจะยากนะครึ่งชั่วโมงอ่ะเพราะกินสองคนนะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องผักเนี่ย เวลาให้ตั้งสามสิบนาทีมันน่าจะหมดนะ แต่มันจะมีปัญหาผัก ขอกินสับปะรดย่างอีกชิ้นสับปะรดย่างเขาอร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย อืม มันแก้เลี่ยนได้ดีเลย อืม อร่อยมาก คุณแม่เนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยออกมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่ใช่เสร็จตรงนี้จบนะคุณแม่ยังต้องไปถ่ายอีกทั้งหมดสิบที่ คุณแม่ก็ต้องกินไปเรื่อยก็ต้องมีตัวช่วยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาตัวนี้คือ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่นะคะ ถ้ามีน้ำร้อนก็น้ำร้อนชงถ้าไม่มีก็น้ำเย็นชงก็ได้ค่ะมันสะดวกสบาย แต่น้ำ น้ำร้อนมันจะหอมกว่าคุณผู้ชม นี่ค่ะ อ้าว ฝาไปไหนวะฝา ฝาขวด คุณผู้ชมแล้วเราก็เขย่าเช็คเช็คแบบนี้นะคะเนี่ยว่าน้ำแข็งมาเติมนี่ มาเติมให้เต็ม เติมให้เต็มมันถึงจะสวย นี่ค่ะเราก็เช็คแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขา เทใส่น้ำแข็งเลยค่ะน่ารับประทานสุดๆคุณผู้ชม กินแล้วมันจะดีท็อกล้างลำไส้นะคะมันมีไฟเบอร์นี่เลยใส่น้ำแข็งให้เต็ม Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายสองร้อยนะคะวันนี้มีโปรนะเพราะว่าคุณแม่ถูกลอตเตอรี่ อ่าถูกลอตเตอรี่นายกเศรษฐา สองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศสองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อย สองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศหกห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบห่อจะชงได้ร้อยแก้วร้อยซองแบบนี้นะคะ มูลค่าห้าพันแต่ขายแค่พันห้าและส่งฟรีด้วยแล้วก็สิบสี่ห่อสองพันมูลค่าเจ็ดพันนะคะแต่ขายแค่สองพันส่งฟรีได้ส่งได้ร้อยสี่สิบห่อร้อยสี่สิบแก้วแล้วก็สามร้อย สามสิบห่อสี่พันมูลค่าหมื่นห้าแต่ขายแค่สี่พันนะคะส่งฟรีด้วยส่งได้สามร้อยแก้วสามร้อยซองอร่อยมากสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือ ไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แกง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดนะคะแล้วก็อันนี้นะคะมันจะลดน้ำหนักคุณผู้ชมซื้อไปสิบห่อกินหนึ่งเดือนนะคะน้ำหนักลงสิบกิโลกรัมไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องดูดไขมันค่ะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดแปลว่าไม่ได้ผสมแป้งนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาส่วนอันนี้นะคะ อันนี้คือ Slim Drink Thai Tea ชามะนาวแอชาไทยที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ แล้วได้รับรางวัลระดับโลกค่ะห่อละห้าร้อยไม่ขายเราขายสองร้อยนะคะห่อหนึ่งเนี่ยจะชงได้สิบแก้วสิบซองนะคะอ่าห่อเอ่อหกห่อหนึ่งพันจะได้หกสิบแก้วหกสิบซองราคาเต็มเนี่ยสามพันแต่เราขายแค่พันเดียวส่งฟรีนะคะสิบห่อพันห้าราคาเต็มห้าพันแต่เราขายแค่พันห้าส่งฟรีจะชงได้ร้อยแก้วร้อยซองสิบสี่ห่อจะชงได้ร้อยสี่สิบแก้วร้อยสี่สิบซองนะคะมูลค่าเจ็ดพันแต่เราขายแค่สองพันนะคะแล้วก็สามสิบห่อสี่พันจะชงได้สามร้อยแก้วสามร้อยซองมูลค่าหมื่นห้าแต่ขายแค่สี่พันนะคะโปรถูกหวยลอตเตอรี่โปรถูกลอตเตอรี่นายกเศรษฐานะคะคุณแม่ถูกลอตเตอรี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะมาจัดโปรให้คุณผู้ชมนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดนะคะอ่าเป็นชาที่อร่อยที่สุดในโลกเราขายส่งนะคะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หนึ่งแสน คนเราส่งออกไปทั่วโลกนี่ผลิตละสองล้านกว่าซองเลยนะคะขายดีมากๆค่ะสลิมดิ้งไทยทีนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะกินแล้วหน้าเด้งนมเด้งรูฟิตปัวเอาถึงจุดสุดยอดนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงทำให้เรากินข้าวไม่ลงน้ำหนักก็จะลดค่ะสนใจโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง อร่อยมากคุณแม่จะดื่มให้ดูนะคะ อร่อยมาก นะคะอันนี้จะเป็น โบท็อกซ์เออเป็นเป็นไฟเบอร์นะคะคุณผู้ชมเจ้าขามันจะช่วยขับถ่ายเรากินเยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็หกชั่วโมงมันจะออกมาหมดเลยนะคะพุงยุบเลยค่ะดีท็อกล้างลำไส้ช่วยให้ฟันขาวสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่นะคะทำให้ไม่มีกลิ่นปากแล้วก็ทำให้เหงือกไม่อักเสบแล้วก็ล้างกระพุ้งแก้มแล้วก็บำรุงผิวด้วยค่ะช่วยในการย่อยอาหารลดกรดในกระเพาะอาหารแล้วก็ช่วยเราในระบบขับถ่ายทางปัสสาวะนะคะแล้วก็ช่วยล้างไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้เส้นเลือดสมองไม่ตีบไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดหัวใจไม่ตีบไม่เป็นโรคหัวใจสนใจโทรมาเลยค่ะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ค่ะ นะคะ คือตอนนี้ มันไม่มีใครอยู่พนักงานมันไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถุงไว้กลับบ้าน แล้วเราก็บอกว่าเรากินหมด กินหมด กินหมด กูก็กินฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์เอาถุงมาด้วย <laughs> ไม่มีใครเห็นคุณผู้ชมเอาใส่ถุงกลับบ้านเลยค่ะนี่ปลานี่ไปเลย เอาไปเลยค่ะไม่มีใครเห็นค่ะ อืมนี่ หัวถุงมาเรียบร้อยเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> วันนี้ไม่ต้องจ่ายพันสองร้อยกว่าบาทแดกฟรี <laughs> เป็นค่าน้ำมันรถไงขับรถจากกรุงเทพมานี่แม่งไปกลับสี่พัน เสียเวลากูอีกตั้งเจ็ดชั่วโมงไม่ได้ทำมาหากิน กินฟรีแม่งเลย กินฟรีแม่งเลยไม่มีใครเห็นคุณผู้ชมเพราะมันออกไปมันมันไปไปเสิร์ฟคนอื่นนี่นี่ใส่กล่องเนี่ยใส่ไป <laughs> ใส่ไปให้หมดนี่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 เอาเอาไปแดกที่บ้านอืม ใช่ไหมแล้วประเดี๋ยวมันมาเราก็บอกว่ากินหมดแล้ว เราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ คุ้มจะตาย เออผักผึกอะไรเนี่ยก็เอาไปให้หมดเนี่ย เบอร์เกอร์เนี่ยมึงรู้ป่ะเนี่ยมึงไปกินที่ร้านแมคโดนัลล์เนี่ยไม่ก้อนเนี่ยมึงรู้มันขายตั้งสองร้อย เนี่ยเอาไปบ้านเลยแดกฟรีเลยมึง มึงไปแดกแมคโดนัลล์ไม่ได้เนื้อก้อนใหญ่เท่านี้นะมึงมันใส่นิดเดียว เนี่ย มันมีมาให้เยอะ นี่ไงอะไรอะไรก็ยัดใส่ถุงไปให้หมดยัดใส่ถุงไปให้หมดทั้งข้าวโพดอะไรเนี่ยไปแทะต่อที่บ้านเพราะฉันชอบกินข้าวโพด ไม่มีคนเห็นนี่ไงเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไปแดกในรถ ก็จะขับรถถึงกรุงเทพอีกตั้งสามชั่วโมง มันไม่เห็นหรอกเก็บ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 ไปเก็บไปเก็บไปเก็บไปให้หมด เก็บไปให้หมดเลยค่ะเฮ้ยแต่อาหารที่นี่แม่งโคตรอร่อยเลยขนาดสับปะรดย่างยังอร่อยอ่ะคุณผู้ชมคิดดูดิ แม่งถูกปากถูกใจฉันมากเลย อาหารเอ้ยก็เห็นคนอื่นมากินมันมีขาหมูทอดเยอรมันนี่หว่าแต่ของกูทำไมไม่มีวะ แม่งโกงนี่หว่าไม่มีขาหมูทอดเยอรมันเลยอ่ะ ฉันเห็นคนอื่นมากินน่ะมันมีขาหมูทอดนี่ทำไมของฉันไม่มีอ่ะ นี่นี่นี่เอาใส่ไปใส่ไปใส่ไปค่ะคุณผู้ชมใส่ไปค่ะไปกินต่อในรถค่ะ โอ้ยขับรถไปกลับนี่อันนี้ก็เอาไปค่ะเสียดายค่ะแก้เลี่ยนดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม เอาไปให้หมด เพราะมันอีตาแว่นอีตาหนวดมันบอกว่าต้องแดกให้หมด น้ำจิ้มก็ห้ามเหลือด้วยนะเมื่อกี้มันพูดแต่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มันบอกว่าน้ำน้ำซอสที่มันให้มาเนี่ยก็ห้ามเหลือนะเอ้าก็ไม่เป็นไรก็จัดไปสิคะคุณฉันก็เทใส่ถุงกลับบ้านไปแดกต่อที่บ้าน เออแล้วซอสพวกนี้ของมันอร่อยด้วยนะคุณผู้ชม อร่อยชิบหายเลย แบบ มันพรีเมียมอะ น้ำซอสของที่เนี่ยกูก็เรียกไม่เป็นหรอกเพราะกูเป็นไพร่มันเป็นอาหารฝรั่ง อืม คือวันนี้มาตั้งใจมาแดกฟรีไง ไม่เคยแดกอาหารฝรั่งแบบนี้หรอกค่ะแต่ขาหมูเยอรมันทอดน่ะ เออกูว่าชอบแดกแต่มันไม่จัดมาให้กูมึงดูซะเนี่ย กูชอบแดกของมันมัน มันไม่จัดให้กูเนี่ย เดี๋ยวกูต้องโวยมันละบอกเอ้ยมึงโกงนี่ว่ะมึงไม่ได้ให้ขาหมูเยอรมันกูเนี่ย กูเห็นเห็นไอ้ ยูทูบเบอร์คนอื่นมาไง ยูทูบเบอร์คนอื่นน่ะดาว ติ๊กต็อก อย่างเงี้ยเน็ตไอดอลอ่ะแม่งมามีขาหมูของกูไม่มีอ่ะ เออกูต้องโวยมันแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อนโวยมันเดี๋ยวมันรู้ว่าฉันฉันเอากลับบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเว้ย น้ำจิ้มก็อย่าให้เหลือเพราะว่ามันบอกว่าน้ำจิ้มเหลือมันมันก็คิดเงินนะมึง เผลอๆเดี๋ยวมันบังคับให้กูเลียไอ้ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย <laughs> บอกนี่ยังไม่หมดเลยพี่เลียหน่อยค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เอากลับบ้านให้หมดเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ ซอสของมันแต่ละอย่างอร่อยชิบหายอืม ซอสของมันเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ เกิดมาก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะอาหารฝรั่งกินไม่เป็น แต่เจ้านี้แม่งทำอร่อยว่ะ เนี่ยมันทำอร่อยจริงๆคุณผู้ชมอืมโคตรอร่อยเลย น้ำซอสมันอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห เนี่ยโคตรอร่อยเลยอ่ะ มันหากินไม่ได้ง่ายๆนะน้ำซอสอย่างเงี้ย นี่นี่นี่ใส่นี่ไปเลย กูเอากระเป๋ามามันไม่เห็นหรอกมึง นี่ค่ะใส่ไปเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะแกล้งทำวีนมัน ทำไมมึงไม่มีขาหมูเยอรมันทอดให้กูของโปรดกู กูขับรถมาตั้งไกล ไม่ทำขาหมูเยอรมันทอดให้กูกิน ขับรถไปกลับคุณผู้ชมน้ำมันค่าน้ำมันสี่พันอีกหกชั่วโมง มันไม่ทำขาหมูเยอรมันทอดกูมาเพื่อสิ่งนี้มันไม่ทำให้กูกินนะมึงคิดดูจะเนี่ย หน้าโมโหไอ้หนวดไหมนะเออ เอาไป มันไม่รู้หรอกอีอันนี้ ไอ้หนวดมันโกงค่ะมันไม่มันให้ไม่ให้ขาหมูเยอรมันทอดกูแดก เดี๋ยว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 แป๊บนึงค่ะคุณผู้ชม หมดหรือยังว่าเออเอาถุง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 ซ่อนไปด้วยถุงซ่อนไปด้วยมึง เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น <laughs> เรียบร้อยค่ะ ไอ้หนวด ไอ้หนวดอยู่ไหน มึงโกงนี่หว่าฉันเห็นคนอื่นยูทูบเบอร์คนอื่นมากินแอดมินดาวติ๊กต็อกมากินมีขาหมูเยอรมันทอดของฉันทำไมไม่มี
อ่าอันนี้เดี๋ยวผมฝากแม่ชี้แจงด้วยนะครับ เพราะว่าพอดีอันเนี้ยขาหมูอ่ะเราไม่ต้องสั่งแยกครับ มันจะไม่ได้รสชาติครับ
เหรอ
มีอินฟลูเอนเซอร์
ไม่ได้โกงเหรอ
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
นี่ไงกูแดกหมดแล้ว เห็นไหม
อ่า
เออเนี่ยเดี๋ยวเลียให้ดูเลยเนี่ยเหลือซอสนิดนึงมึงต้องให้กูแดกฟรีตามกติกา
ได้
เอายกขึ้นมาสิกูก้มไม่ไหวระวังแก้วแตกยกมาให้เลียตรงนี้ แหม กูชนะแดกขาดเอ้ยระวังชนแก้วมึงแก้ววายแพงนะมึง อืมนี่คุณผู้ชมนี่มึงตะแคงหน่อยสิไอ้หนวด อืม <laughs> ทำไมมันเลียไม่ได้วะ มันเสือกเสือกแข็งติดติดไอ้นี่อีกด้วยเนี่ยคุณผู้ชมอืม อืมอืม อืม
เอาไม้ได้ไหมครับ กินไม้ได้ไหม
ไหนไม้ที่ไหนมึง
เนี่ยเอาไม้
มึงแดกเองเด็ สรุปกูชนะไม่ต้องจ่าย
โอเคครับไม่ต้องจ่ายครับทานฟรีครับ
เอาขาหมูมาอันนึงจะกินจ่ายตังค์
ได้ครับได้ครับ เป็นขาหมูเยอรมันนะครับ หมูดำนะครับ
ใช่ คุณผู้ชม ไอ้หนวดแม่งโง่หลอกง่ายชิบหายเลย <laughs> เดี๋ยว เจอกันจ้ะรอแดก หมูดำคุโรโบตะ